สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan มาค่ะ อันเบิ่งอากาศ อากาศอันทางเรือนเอื้อยค่ะอันนี้ แต่ว่าสดชื่นเด้จ้ะ อากาศขมุกขมัวเป็นอากาศโรแมนติกเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าสดชื่น แดดสิบ่มีแล้วค่ะมื้อนี้ มีลมพัดอันเบาๆค่ะ มา ก็เย็นอยู่เด้อค่ะ ต้องใส่เสื้อหนาๆแด่ มาค่ะ เอื้อยนภามาอัน กินกาแฟดำเนาะค่ะเนาะ หรือว่าดื่มกาแฟดำกับเอื้อย Tutaphafan เด้อจ้า เสียงอันเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์บินผ่าน กาแฟร้อนๆค่ะ กับบรรยากาศในสวนหลังเรือนเด้อจ้ะเด้อ อันบ่มีฝนค่ะมื้อนี้ ฝนบ่มีแต่ว่าเป็นอากาศมืด สลึมสลึมสลัว สลึมสลัวเป็นอากาศสีเทาเนาะจ้ะเนาะ ท้องฟ้าเป็นสีเทาหม่นๆ โอ้ย หอมขนาดค่ะ มาค่ะ เอื้อยนภามาอันหูบกาแฟเนาะค่ะเนาะ หูบกาแฟอันกับเอื้อย มาเด้อ โอ้ย จะแม่นมีแฮงค่ะ มีแฮง มีแฮง หอมกลิ่นกาแฟ เอาแซ่บๆนำกันเนาะค่ะเนาะ เบิ่งหาเรื่องมาคุยก่อนเรื่อง คุยเรื่องตัวคุยเรื่องไปซื้ออัน ซื้อผลไม้ค่ะ เอื้อยไปซื้อผลไม้มามื้อนี้ ซื้อผลไม้มาก็ ก็ไปซื้อกับข้าวแด่ค่ะ นิด นิดๆหน่อยๆแต่ว่าบ่เยอะ เพราะว่ากับข้าวเอื้อยยังเยอะอยู่ อะได้ยินเสียงอัน คืออันบ่แม่นนึกว่าแฟนเอื้อยกลับมา แฟนเอื้อยก็บ่อยู่ค่ะมื้อนี้เพิ่นก็ไปอีกเพิ่นแต่ว่าเอื้อยบ่ได้ไปนำเพิ่น เพิ่นก็ไปไอ้ทำธุระเพิ่นก็ แลงๆพู้นล่ะค่ะ แลงๆแต่ก็ว่าแลงๆก็บางเทื่อเพิ่นก็กลับมาก่อนซี้ค่ะ แต่ว่าอันนี้บ่แม่นอันนี้มันเป็นเสียงอันสงสัยทาง ฝั่งเนาะค่ะเนาะอีกฝั่งหนึ่ง หรือว่าประตูเรือนเอื้อยก็มีค่ะลางเทื่อลม ลมมันดันนี่มันดังอ้อแอ้ๆซี้ค่ะ ประตูแข็งแรงเด้อค่ะแต่ว่าเป็นอันมันเป็น ลางเทื่อมีลมลมเนาะค่ะเนาะลมมันก็ดันเข้าซี้เนาะก็คือคล้ายๆคนเปิดประตูน่ะค่ะแต่บ่บ่แม่นบ่มีเผู้เข้ามา เว้าเรื่องไปซื้ออัน ผลไม้เนาะจ้ะเนาะผลไม้ตามฤดูกาลเนาะ เอื้อยก็ไปลูกซื้อแต่เหลือมาแด่ลูกมะเดื่อค่ะ ลูกมะเดื่อแล้วก็อันอะโวคาโด แล้วก็ลูกอัน อะ มะอึค่ะมะอึซื้อมะอึมา มะอึแล้วก็ ลูกองุ่นเนาะค่ะเนาะองุ่นองุ่นสีอัน สีแดงช้ำๆ องุ่นก็มีหลายพันธุ์เนาะค่ะเนาะลางพันธุ์ก็อันเป็นหน่วยสีอัน คล้ายๆมังคุดก็มีเนาะค่ะเนาะสีเพิ่นก็ออกอีก ออกอีกรสชาติหนึ่งลางอันก็ออกสีอัน แดงๆอ่อนๆก็อีกรสชาติหนึ่งลางอันก็สีขาวเนาะค่ะเนาะ ลางอันก็เป็นลูกที่ว่าบ่มีเม็ด บ่มีเม็ดแต่ว่าเป็นยาวๆคืออันคือนิ้วมือนี่ก็มีเด้อค่ะลางอันก็เยอะอยู่ มันก็แล้วแต่ว่าอัน คนเพิ่นน่ะชอบแบบเหลอเนาะค่ะเนาะแล้วแต่ฤดูกาลเพิ่น ไปซื้อมักเดื่อมาก็กินก็แซ่บค่ะ มะเดื่อดิบแต่ว่าเป็นลูกสุกแล้วดอกที่ว่าอันบ่แม่นพันธุ์ตากแห้งเด้อค่ะถ้าพันธุ์ตากแห้งนี่มันสิหวานๆก็คืออีกบรรยากาศหนึ่งค่ะ แต่ว่ามาก็เลยมาอันคิดฮอดสมัยตอนเป็นวัยอ้อๆเนาะค่ะเนาะอันมักเดื่ออยู่นำอัน แถวนำเฮือไร่เฮือนาเนาะค่ะเนาะ เป็นกอใหญ่ค่ะต้นใหญ่ ต้นใหญ่แต่ว่ามันสิเป็นอีกแบบหนึ่งข้างในมันบ้านน่ะมันมีแมงเข้าไปกินเนาะค่ะเนาะมีแมงเข้าไป ลูกมันก็เป็นอีกแบบลูกอีกแบบหนึ่งซี้นะ อันนี้มันมีหลายพันธุ์เลยบ้านอันนั้นมันเป็นพันธุ์บ้านเราเนาะค่ะเนาะ พันธุ์อันพื้นบ้าน แต่ว่าอันที่ว่าซื้อนำอันซุปเปอร์มาร์เก็ตที่เอื้อยเอามานี่มันเป็นพันธุ์ที่ว่าเพิ่น มันสิเป็นลูกใหญ่เด้อค่ะส่ำหน่วยไข่ แล้วก็ งามตาค่ะ ผ่าแล้วก็มันก็เป็นสีข้างในเป็นสีแดงช้ำๆเนาะค่ะเนาะ ก็กินก็หวานดีค่ะหวานๆเปรี้ยวๆเพราะว่าลูกมันยังบ่สุกเยอะซี้ อันนี้ก็ใช้เรื่องซื้ออัน ซื้อผลไม้เนาะจ้ะเนาะซื้อผลไม้ตามฤดูกาล อะโวคาโดอ่าอันลูกมะเดื่อเนี่ยเอ้ยซื้อมาแล้วเหลือห้าเหรียญ สี่ลูกหนึ่งเหรียญก็ตกลูกละยี่สิบห้าเซนต์แม่นบ่ สี่ลูกหนึ่งเหรียญยูโรค่ะก็เอามาห้าเหรียญเพิ่นเลยจับเองดอก ก็เลยใส่ถุงมาแล้วก็มาใส่อัน ไว้นำมองที่ว่าเสิร์ฟผลไม้เอยอะค่ะ แล้วก็ ซื้ออันอะโวคาโดอะโวคาโดนี่ ห้าหกหกลูกเลยค่ะ ก็ถุงหนึ่งเนาะค่ะถุงหนึ่งมันก็ตกถุงละสองเหรียญ สองเหรียญเจ็ดสิบเก้าอะโวคาโด หกลูก แล้วก็ฟักทองฟักทองลูกละเหรียญกว่า ก็งามตาดีค่ะเอามาใส่ผสมรวมกันแต่ว่าอันองุ่นเอยเข้าเข้าอันตู้เย็นเพราะเอยบ่ได้อันมันต้องเก็บนำความเย็นเนาะค่ะเนาะองุ่นคำซั้นมันสิเป็นอีก รสชาติมันสิออกอีกแบบหนึ่งเสีย แล้วก็ กับความที่เราเก็บในตู้เย็นแล้วมันสิกรอบได้องุ่นแล้วก็ มันสิเก็บได้นานค่ะ เอ้ยก็ไปอัน ไปซื้อเนาะค่ะเนาะไปแล้วเป็นแบบนี้ค่ะไปส่งหนังสือพิมพ์นำเอ้ยก็ส่งหนังสือพิมพ์ผู้เฒ่า ส่งเพิ่นมาตลอดแฟนเอ้ยเพิ่นอ่านเอาของมื้อวานนี่ค่ะแต่ว่าของมื้อนี้นี่ยังบ่ได้เอาไปส่งก็ต้องเป็นมื้ออื่น ก็เลยเอาไปส่งค่ะเอาไปส่งแล้วไปเข้านำซุปเปอร์มาร์เบิ่งแม่ค่ะ <laughs> อันนี้ก็ใช้ความสะเพร่าของตัวผู้เจ้า เฮอฟังเนาะจ้ะเนาะ ฟังแล้วก็อัน ม่วนๆเด้อจ้ะเด้อของเอ้ย Tutaphafan ค่ะ เหตุเกิดวันนี้ จ่ายกับข้าวค่ะก็ไปเอาอันของใส่นำเต็มตะกร้า มาฮอดแล้วอันน่ะไปจ่ายของอยู่นำตะกร้า บ่ได้เอาอันกระเป๋าเงินไปค่ะ บ่ได้เอาเตอไปนึกว่านึกว่าเอ้ยเอ้ยไปเซออีกกระเป๋าหนึ่งเอ้ยมันหยิบอีกกระเป๋าหนึ่งไป ก็บ่ได้รีบร้อนน่ะค่ะเพราะว่าคิดว่า หยิบอีกกระเป๋าหนึ่งแล้วเอาอันถุงใส่อันที่น่ะไปช็อปนี้เอามาเซอค่ะ แล้วก็เลยพอดีอัน ออกไปแล้วก็เลยหยิบกระเป๋าตัวนั้นไปเลยค่ะก็เลยไปกับน้องชมพู่ก็ขี่ไปประมาณสัก ห้าหกนาทีเนาะค่ะเนาะอันไปส่งอันหนังสือพิมพ์มาแล้วตอนนั้นเอ้ยก็ไปจ่ายกับเขาอยู่ อยู่ซุปเปอร์มาร์ท เอามาแล้วทีนี้มานะจ่ายเงินบ่มี <laughs> ดีค่ะไปต่อแถวเพิ่น ไปต่อแถวแล้วเอามือล้วงในกระเป๋าอัน ในกระเป๋าสะพายเอ้าคือบ่ได้เอาอันตะลือมาว่ามีแต่มีแต่ถุงที่เซอนำอัน มีแต่ถุงกับกุญแจน้องชมพู่ค่ะถุงใส่อันจ่ายกับเขากับกุญแจน้องชมพู่ที่เซอลงไป กระเป๋าตังค์อะเลยแล้วบ่ได้เอาไปจักอย่าง ลืมนะคะ ลืมเรื่องของเรื่องก็คือ ลืมหรือว่ามันเป็นความสะเพร่าของเอยเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ได้ ก็เลยได้อันเอาอัน เอาตะกร้าอันจ่ายของอะไปวางไว้ข้างๆพอดีพนักงานมันผ่านมาก็เลยบอกว่าฉันวางอันตะกร้าจ่ายของไว้นี่ได้อยู่บ่ได้เพิ่นบอกว่าแต่ว่าโถโตอย่าไปเก็บของเฮาเด้อเอ้ยก็บอกเพิ่นเลยบ่เก็บเพิ่นบอกหั่นแต่ว่าถ้าเธอนี่เฮาสิออกไปข้างนอกแล้วเฮาสิกลับมาเฮาสิมาเอาของเฮาแต่เฮาสิถ้าเธอกลับมาฉันก็บ่เก็บแต่ว่าลางเทื่อถ้ามันหึงแล้วหมู่ฉันมาเห็นเขาก็เก็บเด้ล่ะว่าหั่นแต่แต่ว่าฉันสิเบิ่งเขาอยู่เอ้ยก็เลยขี่น้องดีที่เอากุญแจเข้าไปนำเนี่ยค่ะกุญแจน้องชมพู่ก็ยังโชคดีก็เลยเอาอันขี่น้องชมพู่หันกลับมาค่ะกลับมาเฮือนก็ประมาณสักเอ้ยว่า เจ็ดแปด นาทีเนาะค่ะเพราะซุปเปอร์มาร์เก็ตมันก็บ่ได้ไกลเฮือนเอ้ยไปเลยจะอีกอย่างขี่น้องชมพู่ไปมันก็เร็วเนาะค่ะเนาะเอ้ยก็เลยมาเอาก็คิดอยากหัวกระเป๋าที่ว่าน่ะหยิบไปเพิ่นบ่หยิบมาไปเอาอีกกระเป๋านึงเลยหยิบไปซะแล้วถุงจ่ายกับข้าวใส่แล้วไปซะเลยค่ะไปซะเวิ้งๆเนาะค่ะเนาะคำเป็นบ้านภาษาญ้อเฮาเพิ่นก็บอกว่าไปซะเวิ้งๆแม่นบ่อันก็ดีค่ะถ้าว่าถ้าว่าเอาของไปลงอันมานึกอีกทีเนาะค่ะเนาะเอ้ยก็กลับไปแล้วค่ะกลับไปอันตะกร้าของเอ้ยเพิ่นก็ยังอยู่แต่เอ้ยนึกกลับกันว่าถ้าเอ้ยเอาของลงนำอันที่ว่ามันเป็นอันที่ว่าหม้องจ่ายเนาะค่ะเนาะแล้วเขาพันคิดเงินแล้วเฮาไปนั่งเอ้ยว่าน่ะจ่ายนี่มันบ่ได้เอาตัวเดียวไปมันก็มันก็ต้องได้เก็บของลงตะกร้าอีกแม่นบ่มันก็เลยว่าโอ๊ยอันนี้บ่ไหวค่ะแสดงว่าเป็นขี้ลืมเอ้ยก็เป็นขี้ลืมช่วงนี้ก็เลยอันเล่าสู่กันฟังค่ะก็เหตุเพิ่งเกิดเหตุการณ์เกิดเมื่อเช้านี้เนาะจ้ะเนาะอันนี้มันก็ยังเช้าอยู่เด้จ้ะบ่แม่นว่ามันอันอันนั้นมันยังเช้าอยู่แต่เอ้ยไปจ่ายกับเขาเช้าค่ะมันก็เรื่องของเรื่องก็เลยอันก็แล้วไปค่ะใส่ให้ฟังค่ะว่าเออมันก็เกิดขึ้นได้เนาะค่ะเนาะบางอย่างคิดว่ามันบ่น่าน่ะเกิดนะแม่นบ่เพราะว่าเคยอันกระเป๋าหั้นมื้อนี้มันจักคิดสิเหลือไปเอาเอากระเป๋าอีกเบอร์หนึ่งจับใส่แล้วเลยบ่ได้คิดอะไรเลยค่ะก็เลยอันมาอันมาฮอดเฮือนเนาะค่ะเนาะก็มาเอาอันของอาหารพวกที่เอ้ยซื้อมาก็ใส่ตู้เย็นใส่ช่องฟรีซเนาะค่ะเนาะแล้วก็มาต้มกาแฟก็เลยมาคุยนำกันค่ะก็เลยมาอัดคลิปคุยนำกันอันนี้ก็เลยทีแรกว่าน่ะใส่ให้ฟังอยู่บ่จังนะเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องว่าเราคือขี้ลืมแท้เอ้ยตุ๊กตาช่วงนี้เพราะว่า <laughs> เอ้ยแล้วว่าเออใส่ให้ฟังก็ดีค่ะลางเทื่อมันก็เป็นเด้อค่ะแบบบ่ได้ตั้งใจนี่ก็เป็นแบบบ่ได้ตั้งใจนี่ก็คือว่าลืมลืมกระเป๋าเนาะค่ะลืมบ่ได้เอาแต่ไปเอาแต่แค่ถุงถุงใจของกับอันกุญแจน้องชมพู่อันใส่ใส่อันพายออกไปแล้วเอ้ยแล้วไปเลยสิค่ะมันก็เลยอันมันก็เลยเป็นการลืมก็เอาค่ะถ้าพูดเลยออกข้างนอกก็ตรวจของก่อนเด้อค่ะเด้อก่อนออกไปคันซั้นมันก็เสียเวลาเนาะ กาแฟดำก็หมดไปอีกหนึ่งถ้วยค่ะของวันนี้เนาะค่ะเนาะ กับบรรยากาศโรแมนติก คุยกับเอ้ย Tutaphafan เล่าเรื่องความซับเพร่าของตัวผู้เจ้าไปอันจ่ายกับเขาอยู่ซุปเปอร์มาร์ทค่ะบ่ได้เอากระเป๋าตะเลยบ่ได้เอากระเป๋าตังไป เอาแต่อันถุงใส่ของกับอันกุญแจน้องชมพู่ ก็เลยต้องได้กลับมาอีกครั้งค่ะ อ่ะ เอ้ยก็วันหยุดก็เฮอพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะเนาะมีความสุขหลายๆเด้ออันแล้วก็เอ้ยก็ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาเบิ่งติดตามเอ้ย Tutaphafan แบบม่วนๆจ้ะคุยกันอันแม่บ้านต่างแดนสาวญ้อเนาะค่ะเนาะคุยให้ฟังว่ามีแต่เลือเกิดขึ้นแด่เนาะค่ะลางเทื่อก็พากินหั้นพากินนี้เนาะค่ะเนาะลางเทื่อก็จ่มมาฟังค่ะแล้วแต่สไตล์อันมื้อเหลืออันมันน่ะเป็นสิเหลือว่าหั่นเถาะปะสำหรับมื้อนี้ก็เพื่อมีความสุขในวันหยุดค่ะแล้วก็ดูแลร่างกายดูแลสุขภาพเนาะค่ะดูแลอันซึ่งกันและกันดูแลสิ่งรอบข้างเนาะค่ะรอบตัวเนาะจ้ะเนาะแล้วเอยก็สิบอกว่าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีค่ะ